สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับเวลาดีๆสี่ทุ่มอย่างนี้นะฮะในรายการตามติดชีวิตดาว รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel แห่งนี้ครับจากเมื่อวานนะฮะเราทิ้งท้ายกันไว้ที่แต่ละทีมนะฮะกำลังขมักเขม้นมากๆกับการทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายไปนะฮะซึ่งวันนี้ครับเราจะตามไปดูกันต่อว่า แต่ละคนจะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จและจะดีเยี่ยมขนาดไหนนะฮะแน่นอนครับว่าแคนจะไปกวนทุกทีมให้คุณผู้ชมได้ดูกันแน่นอน
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อย แล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดี แล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียเลย
ที่ที่เกิดมาจน เป็นสุข โอเค สบายครับ เปิดเปิดเปิดที่ป้องกันเชื้ออะไร อ่าเรามาคุยกันหน่อยนะครับรู้สึกไงบ้างดีกว่าถามว่าความรู้สึกไหนวันนี้พอมาลงมือทำจริงๆแล้วเหมือนกับตอนแรกเนี่ยเราได้แค่แบบว่าเอ๊ะไปรับหนังสือจากที่นู่นที่นี่มาแต่วันนี้เนี่ยเรามาลงมือปฏิบัติจริงละ
ค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า ถามว่ารู้สึกไงรู้สึกว่าอยากทำให้ใครสักคน
อ่าฮะ
เพราะว่าเหมือนกับ
ไม่ต้องทำให้พี่ก็ได้สบายโอ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูหมายความว่าหนูอยากหนูอยากพอหนูเห็นน้องๆหนูรู้สึกว่าวันนี้ที่หนูมาทำให้เขามันก็คือการให้อะมันซึ่งมันก็มีความสุขการให้มันมีความสุขเสมอยิ่งกว่าการได้รับอีกค่ะเพราะว่ามันมันในใจเราค่ะถ้าเราให้แล้วจิตใจเราก็จะ
อือฮึ อืม
โอเค
โอเคขอให้สนุกกับงานนะเดี๋ยวพี่ไปป่วนคนอื่นก่อนใช่ขอบคุณค่ะตอนนี้ครับทีมงานอีกรายการหนึ่งของเราครับกำลังสัมภาษณ์พี่ดิวอยู่เนี่ยฮะดูตากล้องเขาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดเป็นตากล้องแบบว่าทั่วไปเนี่ยทำท่านี้ไม่ได้นะแต่นี่คือตากล้องแบบมืออาชีพเท่านั้นนะเป็นคนลงทุนนะเห็นไหมซูมใกล้ซูมเข้าซูมออกอ่า ผมยาวด้วยผมยาวด้วยอ่าสมาธิเขาอยู่อันนี้มาครับ <laughs> ไม่กลัวเขาเดี๋ยวโดนด่าไปทางนี้มาดีกว่า
ทำงานทำงาน
นี่คือคนที่แบบว่ามีงานอาสาที่ไหนต้องมีพี่ดิวที่นั่น ใช่ครับพี่ดิวครับ
ครับ
ช่วยบอกวิธีหน่อยดิพี่ดิวทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
จริงๆพี่ก็ไม่ได้คนแบบรู้วิธีการทำสีอะไรมากมายนะแต่ว่าตอนเนี้ย
อ่าฮะ
ปัญหาของมันก็คือมันเป็นแผล
เป็นแผล
เป็นแผลก็คือเวลาสีกับปูนมันร่อนไง
ครับ
แล้วพอมันร่อนออกจากกันเนี่ยแล้วถ้าทาสีใหม่เนี่ยถ้าเกิดทาทับไปมันก็จะโป่งๆไงเราก็ต้องเลาะไอ้สีที่มันร่อนนะออกก่อนแล้วถ้าเกิดเราจะเลาะทั้งหมดเนี่ยบางวันมันจะมีบ้างบางอันที่สีมันติดดีอยู่แล้วเราก็ปล่อยเข้าไปส่วนที่เลาะเนี่ยพอเราพอเราเลาะเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะเป็น
อ๋อ ครับ
รอยแยกระหว่างปูนกับสีอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นนูนๆเป็นตะปุ่มตะป่ำพอเราเลาะอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอากระดาษทรายขัด
ครับ อ่าอ่า ขัดเพื่อให้มันเชื่อมเสมอกัน
ให้มันเสมอกัน ใช่แล้วจะทาสีแล้วมันจะเรียบขึ้น
อ๋อ
อืม
โหน้องโดมของเราอ่ะใช้มือหมุนน็อตอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ใช้มือหมุนน็อตอ่ะ โดมครับเรามาคุยกันแป๊บหนึ่งนะฮะ
เนี่ยมันเช้าเพราะอย่างนี้แหละ
อ้าวอ้าวอ้าว อ่ะ
ไงครับ
ครับผมโดมโดมทำหน้าที่อะไรวันนี้
วันนี้ก็มาเป็นแบบว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตู้โต๊ะต่างๆครับแล้วก็มา
ฮะ อ่า
เหมือนกับหาหาตู้ให้เพิ่มด้วยด้วยการเนี่ยเราก็มาจะมาต่อตู้เพิ่มครับครับผม
อ่า อ๋อมีใครบอกไหมว่าโดมเนี่ยเหมือนไปอาบน้ำมาแล้วสองรอบ
จริงๆตอนนี้อาบอยู่
อาบอยู่ด้วย ไม่คิดจะซับเหนียวกันเลย
ไม่
เออพี่ซับให้ไหม
ไม่ไม่พอดีมันมันมือมันทำงานนะครับพอเรา
อ๋อมันเปื้อยใช่ไหม
ปาดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เปื้อยเปื้อน
เป็นไงบ้างเมื่อกี้เราทำหน้าที่อะไรนะฮะ
แยกคัดแยกหนังสือค่ะ
ใครแยกหนังสือ
ใช่ตอนนี้มีน้องๆลงมาช่วยด้วยค่ะ
อ๋อแยกถึงไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะแยกให้น้องเนี่ยไปแยกหนังสือการ์ตูนออกมาก่อนค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าหนังสือการ์ตูนส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือเบตเตอร์เลตนะคะก็ให้น้องแยกออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเซนจะแยกวิชาการอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อตอนนี้ที่เราแบ่งนี่คือแบ่งเป็นกี่หมวดที่เราแยกตอนเนี้ยต้องแบ่งเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ก็จะมีวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
อ่า
พุทธศาสนาภาษาไทย
อ่าฮะ
ภาษาอังกฤษเบ็ดเตล็ด
อ่าฮะ
แล้วก็มีอะไร มีอีกอะค่ะ เยอะเลย
อ๋อแบ่งแล้วแบ่งแบ่งเป็นเหรออ่านหนังสือออกเหรอ
พี่คะ This is a book ค่ะพี่
แปลว่าอะไร
นี่คือพัดลมเอ้ยนี่คือหนังสือเออ
เฮ้ยหนังสือครับผมแล้ววันนี้ ถามความรู้สึกหน่อยนี่อยู่ท่ามกลางเด็กๆเป็นไงบ้างเหมือนนางเมื่อกี้เดินเดินเข้ามาความรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนนางงามอ่ะที่อยู่ท่ามกลางเด็กๆอ่ะ
จริงเหรอคะพี่
เออแค่รู้สึกแค่รู้สึกเออรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าทำงานกับน้องๆแล้วแบบน้องๆมาช่วยงานอะไรอย่างนี้
อ๋อ ดีใจอ่ะพี่เหมือนกับน้องๆเขาน่ารักด้วยค่ะ แล้วเหมือนกับว่าเราได้เข้าใกล้เขามากขึ้นค่ะ
อ่าฮะ
เหมือนกับมองเวลามองไปเนี่ยตาน้องใสใสเนาะเหมือนกับ
อ่าฮะ
เราได้มาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ช่วยด้วยกันด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วตาพี่ล่ะเป็นไงบ้าง
ตาพี่ขุ่นหมดแล้วค่ะ
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนานแล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อย
ตอนนี้ครับในขณะที่ทุกคนกำลังขมักเขม้นอยู่ในห้องสมุดครับแต่ว่าที่โรงครัวครับที่นี่เขามีน้ำใจฮะก็คือเรามาช่วยเหลือด้านห้องสมุดเขาก็ทำอาหารให้เราทานกลางวันด้วยนะครับ หอมมาก
ตามกลิ่นไปเลยไหม
โอเคครับเดี๋ยวเราตามกินมาเลยอยากรู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
อันนี้คือไข่
ไข่เจียวอะไรเอ่ย
ไข่เจียวรวมมิตรค่ะ คือแครอทอะไรอาหารของโรงเรียนค่ะ
มีอะไรบ้างฮะแครอท
มีแครอทมีมะเขือเทศ
อ๋อ ที่ที่บอกว่าอาหารของโรงเรียนนี่คือปลูกที่นี่
คือค่ะเราจะเน้นเป็นพวกผักให้เด็กทาน
อ๋อ
คือเด็กจะได้
อ่าสุขภาพด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้มาดูอันนี้อันนี้ไข่เจียวไว้แล้วฮะฝั่งนี้มาบ้างอันนี้ผัดผักรวมมิตร ผัดผักรวมมิตรฮะใส่อะไรบ้างเอ่ยใส่ถั่ว
ไข่ถั่วลันเตา
ถั่วถั่วและถั่วลันเต้า
ใส่
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูและแครอท
อ่าถือว่าสุขภาพครับคุณผู้ชมครับเขาจะใช้ผักของที่โรงเรียนปลูกเองด้วยใช่ไหมฮะปกติ
ช่วงนี้ยังไม่มีปกติเด็กค่ะ
อ่าปกติใช้ปลูกเองด้วยอุ้ยดีจังเลยฮะ
นะ นะนะ แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนานแล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อย
เอาละครับตอนนี้เห็นหน้าตาอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยอาหารที่นี่ส่วนมากทำมาจากพืชสวนครัวที่ทางโรงเรียนปลูกเองนะครับแล้วก็ทุกอย่างจะปลอดสารพิษมากๆแล้วก็วันนี้เห็นเมนูเราไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกลางวันครับเราจะมารับประทานกันแล้วก็ใครที่โชคร้ายก็จะได้กินไก่ที่แคนทำเมื่อกี้โอเคครับผมเลยดูกันเลย
เห็นเห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลยอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น จะอยากจะรักให้มองสมัย
ตอนนี้ครับภารกิจของเรายังไม่เสร็จครับตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมอ่าสีตอนนี้สีทากี่รอบแล้วครับพี่
ทาสองรอบแล้วเหลืออีกรอบหนึ่ง
เหลืออีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้เนื่องเนื่องจากมันเป็นสีที่มันมีสีเก่าอยู่แล้วไงแล้วสีเก่าพอทาไปปั๊บเนี่ยแล้วสีของเรามันบางมันทำให้มันเห็นลายเก่าขึ้นอยู่เดี๋ยวเราทาทับนิดนึงพยายามปกปิดมิดรอยให้มันให้มัน complete มากที่สุดให้มันเนียนที่สุด
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเหลือเพิ่งเก้าอี้
อ่ะเป็นเก้าอี้ด้วยนี่แยกแยกหนังสือก็เมื่อกี้เห็นแยกไปเยอะแล้วเหมือนกัน
ใช่หนังสือเนี่ยตอนนี้คือคือหมวดหมู่เนี่ยแยกหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็คือจัดไซส์จัดไซส์ไว้แล้วก็รอชั้นหนังสือเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะยกเข้าเลยอ่า
อ๋อชั้นหนังสือ
เรียบร้อยแล้วหกหกชั้นด้วยกันหกตู้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เหลือแต่ว่าย้ายเข้าไปแล้วก็จัดหนังสือเข้า
ดูทุกคนทำภารกิจกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย
พี่แกนะครับ
ผมก็สัมภาษณ์ครบทุกคนแล้วอ่าแต่ว่าตอนนี้ครับตอนนี้ครับเรามีพักเที่ยงครับเมื่อกี้เนี่ยอยากจะบอกว่าแค่เดินไปดูครัวมาแล้วแล้วก็ไปทำอาหารมาแล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ยพี่ดิวพี่ดิวแย่งขนมเด็กกินครับ
กินแล้ว
ครับผมโอเคตอนนี้เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเลยไปที่โรงครัวกันเลยครับวันนี้ฮะเรามีออมเล็ต ออมเล็ต
แล้วอะไรไปอีกบ้าง
อ่าสลัดรวม ตามมาเลยครับตามมาเลยครับ
วันนี้มีออมเล็ตนะคะพี่ออมเล็ตเป็นยังไงคะพี่
ออมเล็ตก็คือปกติคล้ายๆออมสินนะ
ออมสินนะคะพี่
แต่ออมเล็ตนี่คือจะแบบหยอดช้านิดนึง
อ๋อหยอดช้านิดนึง
เออมัน late มัน late ออมเล็ต
late ไป late มาเป็นไข่เจียวใช่ไหม
ใช่ครับผมวันนี้เมนูอาหารนะเมื่อกี้ผมมาลองทำแล้ว
ก็จะเป็น
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ผัดผักรวม
ผัดผักรวม
แล้วก็เมื่อกี้ครับมีแกงเขียวหวานด้วยต้มข่าไก่ อ่านี่ครับ
นี่ทำไมออมเล็ต
อ่า
นี่ค่ะไม่มีแต่ของเราเลยอ่ะ
พี่ครับ ออมเล็ตออมเล็ตค่ะนี่คือสลัด
อันนี้คือสามารถทานได้เลย โอเคครับตอนนี้ครับทานอาหารได้เลยครับผมเรียนเลยฮะ
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนานแล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อย
ช่วงนี้เหล่าสตาร์อาสาและแฟนคลับอาสาขอพักยกแรกเติมพลังด้วยเมนูอาหารสุดรสกันก่อนนะคะ ส่วนช่วงหน้ากลับมาติดตามหน้าตาห้องสมุดโฉมใหม่จะสวยใช้ลายขนาดไหน ติดตามให้ได้ในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
เห็นเห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้น
เอาละฮะหลังจากที่เรารับประทานอาหารเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแคนก็เห็นว่าเมนูไข่เจียวเนี่ยขายดีที่สุด เพราะว่าคนที่ทำหล่อมาก <laughs> ผมเองนั่นแหละครับ ก็หลังจากที่รับประทานอาหารกันซึ่งบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวหรือว่าครูบาอาจารย์ที่นี่ก็คือแบบว่าใจดีมากๆ เมื่อกี้เลี้ยงน้ำปั่นเราแบบว่าฟรีทั้งโรงเลย ตอนนี้ครับเราก็กำลังมาปฏิบัติภารกิจกันต่อตอนนี้ด้านในหลังจากที่สีช่วงแรกแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะลงสีช่วงที่สองช่วงที่สามนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างครับที่ทำเราไปดูดีกว่าว่าด้านในเป็นยังไง
เธอนั้นจริงหรือหลอก เธอนั้นจริงหรือหลอก ใครเขาก็ชอบบอกคุยอย่าไปไว้ใจ มาไรมนต์สะกด ให้ใจฉันโดนสะกิด เธอนั้นไม่มีสิทธิ์อย่าทำเป็นเล่นไป
ตอนนี้ครับก็ผ่านเวลาดวนเดือนเลื่อนเลื่อนคอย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 มานานแล้วครับผมก็ตอนนี้ฮะได้ห้องสมุดแล้วครับทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโดยพี่ดิวอรุณพงศ์นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับพี่ดิวผสมสีอีกแล้ว แต่ว่าจะทำอะไรไปคุยกันหน่อยดีกว่าฮะ อุ้ยโอ้โหเป็นการต้อนรับที่ดีมาก พี่ดิวครับ
ครับ
อันนี้กำลังผสมสีทำอะไรครับพี่
ผสมสีทาเก้าอี้ครับทาโต๊ะทาเฟอร์นิเจอร์ครับ
อันนี้เรากะให้เป็นสีอะไรครับพี่
อ่าอันนี้พี่จะทำให้มันเป็นสีโอรส
สีโอรส
ใช่
สีโอรสนี่คือต้องผสมสีอะไรกับอะไรอะฮะ
โอรสมันจะเป็นมันจะเป็นสีแดงผสมกับสีส้ม แต่นี่เรามีเหลืองมัสตาร์ดอยู่แล้วไง
อ่า
ที่จะทำให้มันเป็นโทนรูปกว่ามันจะเป็นสีออกอมชมพูนิดนึง
อ๋อ นี่ไงนี่คุณผู้ชมครับคุณอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> นี่นี่นี่ลองดูนะตอนนี้ครับด้านนี้กลายเป็นเป็นสีอมชมพูแล้ว เป็นสีโอรสอมชมพูหวานๆรู้สึกแบบว่าเหมือนสตรอเบอรี่นมข้น โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นกันต่อครับว่าทำไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เราจัดหนังสือถึงไหนละ
ก็ไม่อยากจะพูดเลยนะคะพี่
เอาไม่เป็นไรงั้นแหละอ่ะถึงไหนแล้วถึงไหน
พูดค่ะ
อ่า
แยกเสร็จแล้วค่ะตอนนี้แยกเสร็จหมดแล้วทั้งไซส์แล้วก็ประเภทค่ะ
แยกเสร็จแล้ว อันนี้อย่างอย่างโซนนี้นี่คืออะไรฮะ
ตรงนี้คือถ้าตรงนี้คือนิตยสารค่ะ
อ่า
แต่ตรงเนี้ยค่ะพี่เนี่ยยาวไปเลยค่ะพี่ธรรมะค่ะ
โอ้โหเด็กเจริญแน่
รับรองค่ะพี่คนตำบลนี้เขาเรียกว่าบรรลุค่ะ
แล้วโซนนู้นนะครับโซนนู้นอะไร
ตัวนู้นคือหนังสืออ่านเออเป็นแบบทั่วไปค่ะทั่วไปเบ็ดเตล็ดเขาเรียกว่าเบ็ดเตล็ดอ่า
อ๋อเบ็ดเตล็ดเบ็ดเตล็ด อ่า อ่าแล้วด้านหลังอะด้านหลังอะ
ด้านหลังตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังสือเรียนค่ะแต่เนี้ยเป็นของที่โรงเรียนเขาอยู่แล้วนะคะช่วงด้านหลังตรงนี้เป็นพวกสารานุกรม
อ๋อ
แต่ว่าเนี่ยเนี่ย
ไหนไหนไหน
คอมพิวเตอร์ไงพี่
คอมพิวเตอร์
ล่นไหมเนี่ยทวิตเตอร์เฟซบุ๊กเนี่ย
โอ้เล่นเป็น
เหรอ
มั้ง ก็มีเทคโนโลยีด้วยอ่าเอาละครับตอนนี้นะฮะมาถึงแผนกเก็บกวาดเช็ดถูของเราบ้างดีกว่าครับแม่สีเรือนอ่าฮะโอ้ยดูท่าดูท่าซะก่อนเออ พอแล้ว เป็นไงบ้างตอนนี้เราถึงไหนละ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เก็บเก็บกวาดของทั้งหมดแล้วค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้เก็บกวาดทั้งหมดจนสามารถเอาตู้เข้ามาวางเรียงกันได้แล้ว
เอาตอนนี้ก็กำลังลำเลียงตู้เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีการกวาดเก็บอีกรอบนึงทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเวลาถูบ้านเนี่ยก็ต้องกวาดเสร็จแล้วก็ถูแล้วก็กวาดใหม่อีกรอบนึง
อ๋อ
เพื่อที่จะได้ทำให้มันสะอาดทั้งหมดเพราะเวลาที่เราถูบ้านเนี่ยฝุ่นบางตัวมันจะออกมาให้เราเห็น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มาด้วยความรู้ใหม่เยอะมาก ซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่ของพี่และเชื่อว่า คนหลาย ๆ คนทางบ้านก็ยังไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับเป็นกรณีศึกษานะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้จะมาดูแบบมีความรู้อะ
มีความรู้ใช่
ถืออะ
ไม่ไม่ไม่ธรรมดาเลย
โอเคสู้ๆครับเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันต่อ
ค่ะดีค่ะ
ไปละ เป็นไงบ้างครับโดมครับ ตอนนี้ทำภารกิจถึงไหนแล้ว
เมื่อยนะของ
เป็นไงแล้วตอนนี้ถึงไหน
เสร็จแล้วตู้หกตู้
อ่า
ตู้หกตัว
ตู้หกตัว
ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นตู้ ก็จริงๆคือเสร็จตั้งแต่ช่วงช่วงช่วงเช้าแล้วตั้งแต่ช่วงเช้า
ทำอะไรนอนเล่น
ไม่เราก็มาทำอย่างอื่นต่อเลยพี่อย่างเราก็เข้าไปจัดอ่าจัดจัดหนังสือก็จัดแล้ว
อ่าฮะ
ไปทาสีนี่ก็ไปทาแล้วทำเขาเลอะเรียบร้อยแล้ว รู้ตัวเองไม่พอไม่เหมาะไม่เหมาะ
ครับ
อ่ะย้ายมาขัดเก้าอี้
อ่า
ขัดสนิมขัดโต๊ะอะไรเงี้ย
อ่า
จนตอนนี้ก็ไปนู่น
ทำอะไรอยู่
จัดบอร์ดให้น้องๆ
จัดบอร์ดเออเกี่ยวอะไรด้วยเออ
น้องๆเป็นเป็นเป็นงานน้องๆ
อ๋อจัดบอร์ดให้น้องๆ
มาช่วยช่วยๆกันอะไรเงี้ย
อ่าแล้วข่าวว่าตอนนี้กำลังจะลำเลียงเข้าไปละ
คือเรียกได้ว่าทำทุกอย่างแล้วก็นี่ตอนนี้กำลังจะยกโต๊ะเข้าไป
โอเคแล้วเรามาลุยกันเลย
ยกตู้ยกตู้ครับ
ได้เลย โอเคครับ
จะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนอย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้ โอ้มาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยโอ้มาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยโอ้มาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยโอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยโอ้มาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยโอ้มาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยมาเล็กกะเกยโอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้อง
และตอนนี้ครับก็เสร็จสิ้นภารกิจของสตาร์อาสาครั้งที่ สาม นะครับ ตอนหนังสือดีนี้เพื่อน้องนะครับก็คือการปรับปรุงห้องสมุดให้กับโรงเรียน ตลาดเจริญสุขแห่งนี้
แล้วก็พอพี่เห็นแล้วพี่ภูมิใจนะที่เห็นสภาพทั้งหมดที่เราทำแล้ว ถามบ้างดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างครับพอเห็นหลังจากปรับปรุงเอ่อภูมิห้องสมุดใหม่แล้วครับขอออกไปก็ได้ครับ มาพอกัน
ก็ในวันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจนะครับว่าน้องๆเยาวชนของโรงเรียนตลาดเจริญสุขเนี่ยซึ่งอยู่ห่างไกลอยู่ชนแดน นะได้รับห้องสมุด ซึ่งมันเป็นแหล่ง เรียนรู้ที่สำคัญที่สุดเปรียบเสมือนคลังปัญญาของของคนเลย ต้องขอบคุณน้องๆมากๆจริงๆเลยครับ
ครับผม
ครับก็ต้อง ขอขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนนะครับที่มีพี่ๆใจดีจาก ทีมงานนะครับสตาร์นะครับ ได้มาสร้างแหล่งเรียนรู้สร้างปัญญาให้กับเด็กของเรานะครับ ถึงแม้ว่าเด็กจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับท่านก็จะมาเต็มที่นะครับวันนี้ ตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้าสองโมงเช้าเป็นต้นมาสามโมงเนี่ยนะครับจนกระทั่งเนี่ยเกือบจะห้าโมงนะครับทำกันอย่างไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับก็ สวยงามมากเลยครับแปลกหูแปลกตามากครับโดยเฉพาะยิ่งพื้นข้างล่างที่ยืนเนี่ยนะครับ นะครับนิ่มนะครับเด็กอนุบาลจะชอบใจมากครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ดีใจแทนเด็กๆนะคะที่ได้มีโอกาส รักการอ่านมากขึ้นนะคะสิ่งที่เห็นเนี่ยก็สีสันสวยงามซึ่งเด็กๆชอบค่ะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ท่านทำพี่ๆทำเนี่ยก็คงช่วยให้น้องได้มีนิสัยรักการอ่านค่ะ
อ่าครับผมในโอกาสนี้ครับทางสตาร์อาสาของเราก็อยากจะส่งมอบแล้วกันส่งมอบห้องสมุดแห่งนี้นะครับให้กับโรงเรียนตลาดเจริญสุขแห่งนี้ครับอ่า ครับผม ครับผมขออนุญาตครับนี่ฮะเฮ้ ปรบมือ เรายังไม่จบแค่นี้ครับพี่เดียวครับเพราะว่าต่อไปวันนี้เนี่ยเรามาปรับปรุงห้องสมุดแล้วเรายังมีมินิคอนเสิร์ตให้น้องๆที่นี่ด้วยอ่า เนี่ยครับร้องทุกคนเลย <laughs> ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีเด็กๆที่นี่ขึ้นไปร้องด้วยก็ได้อ่าครับผมถ้าอยากรู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
คือการมาร่วมอย่างเงี้ยนะคะคือต้องทำบุญพี่ก็หนึ่งได้ได้นำหนังสือมาร่วมนะคะแล้วก็ได้เปิดโอกาสให้กับคือเป็นตัวแทนของเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่ได้ไม่ได้มาตรงเนี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกแบบพอทำแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นผลงานเลยแล้วก็รู้สึกดีใจที่น้องเขาชอบแล้วก็เพื่อนๆทุกคนช่วยกันทุกคน ตรงนี้เสร็จตรงนั้นทำอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่เกี่ยงหน้าที่แล้วก็ร่วมมือกันจนให้เสร็จได้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะคะ
ก็เขียนนะคะเขียนข้อความมานะคะเรื่องของการให้นะคะก็ดีใจนะคะที่ได้ติดหนึ่งในเก้าของผู้โชคดีนะคะแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะก็มีทั้งการปรับปรุงนะคะ ห้องสมุดนะคะก็คือทำห้องสมุดให้สวยงามโดยการที่ทาสีนะคะแล้วก็มีการ จัดชั้นหนังสือนะคะเอาหนังสือที่ได้รับจากการบริจาคนะคะมาขึ้นชั้นหนังสือไว้นะคะหนังสือในวันนี้ก็เยอะแยะหลากหลายประเภทนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีหลายๆทีมนะคะอย่างวันนี้ก็จะมีทีมของการคัดเลือกหนังสือนะคะหนังสือเราก็จะจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ตามกลุ่มสาระวิชานะคะ
ส่วนตัวนะคะรู้สึกดีใจอะค่ะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย ไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้นานแล้วแล้วก็มาได้มาทำจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเออทุกคนตั้งใจแล้วก็งานออกมาค่อนข้างสมบูรณ์เลยแล้วก็ดีใจกับเด็กๆนะคะที่มี มีทุกอย่างที่เราอยากจะให้แล้วก็เออทุกคนดูแล้วเด็กๆก็คนก็ดูแล้วดีใจอะค่ะเขามีความสุขกับของที่เราให้
ตอนที่เราลงมือทำคือ ต้องยอมรับว่าเหนื่อย แต่ว่าคือพอเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วมันมันงานออกมาเสร็จแล้วสวยงามแล้วเราภูมิใจมากนะครับกับสิ่งที่เราทำร่วมกันนะครับ ทั้งตัวทั้งแฟนคลับเองแล้วก็ตัวศิลปินนะครับ คือร่วมกันทำแล้วออกมาสวยงามเราภูมิใจมากนะครับ แล้วก็ดีใจกับเด็ก ๆ ด้วยที่มีห้องสมุดที่สวยงามแบบนี้นะครับผม
ก็มีช่วยน้องโดมค่ะในการต่อชั้นหนังสือค่ะ แล้วก็ช่วยน้องเฟรมในการคัดแยกหนังสือค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำกิจกรรมนี้ร่วมกันนะคะ ก็เหมือนเป็นการได้ทำบุญร่วมกับศิลปินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เห็นถึงแบบความตั้งใจจริง ความแบบพยายามของศิลปินในการที่จะส่งมอบห้องสมุดดีๆให้กับน้องๆ
นอกจากสตาร์อาสาจะมาปรับปรุงห้องสมุดติดปีกทางปัญญาให้กับน้องๆแล้ว งานนี้ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน พวกเขาก็ขอปิดท้ายกิจกรรมดีๆกันด้วยมินิคอนเสิร์ต บรรยากาศจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและอบอุ่นขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยากยากชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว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 ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังพอรอตอนวอนที่อยากไปถึงตัวลองคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้อย่าลงสองมือกันกราบลาเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนอย่างโมใจแต่ฉันหัวใจยังรักยังห่วงใยแต่ใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ให้ความรัก ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงาของเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ไม่เคยได้รู้ใจ ก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ก็ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจแต่ที่คำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
เอ่ออยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ชาวบ้านบริเวณนี้ที่มาร่วมกันให้กำลังใจพวกเรา ขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อยเร็ว น่ารักมาก
มากที่มาเป็นกำลังใจให้เราอย่างที่บอก
ถูกต้อง
ที่จริงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วแต่ว่าทุกคนก็ยังอยู่คอยแบบว่าเออเป็นกำลังใจให้เราอยู่
ครับ
ผมผมเรามีหวังว่าหวังว่าคราวหน้าจะมีโอกาสมา
ต้องขอบคุณแฟนคลับที่มาด้วยนะ ที่มาช่วยกันวันนี้ทุกคนขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมากเลย ได้ผลงานอย่างที่ต้องการและสวยงามที่สุดในโลกเลยตอนนี้ภูมิใจภูมิใจ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยบอกฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโทรเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะก็ถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมสตาร์อาสาในครั้งนี้แล้วนะครับจากกิจกรรมของเราทั้งหมดตั้งแต่เริ่มนะฮะรับบริจาคหนังสือนะครับรวมถึงวันนี้ที่มาปรับปรุงห้องสมุดและนี่ก็เป็นของขวัญจากพวกเรานะครับที่อยากจะให้น้องๆที่นี่ก็คือการมอบมินิคอนเสิร์ตนะครับซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วโครงการสตาร์อาสาครับจะเป็นโครงการที่อยากจะช่วยเหลือทุกคนนะครับและครั้งนี้เราภูมิใจมากๆที่ได้มาที่โรงเรียนแห่งนี้เพราะว่าได้รับการต้อนรับที่ดี แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือให้น้องๆได้รักการอ่านมากขึ้นด้วยครับอย่างในวันนี้ครับหมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook ฮะ search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษครับแล้วก็กดไลค์ก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกกับเพจของเราได้แล้วครับแล้วกลับพบกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งครับออกอากาศซ้ำตอนเช้าหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งและสตาร์อาสาครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะเพลงสุดท้ายแล้วผมขอไปสนุกเพื่อนก่อนนะฮะสวัสดีครับ
จะตอบในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอได้มากพอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด และขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณทุกคนมากครับ